สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยครับ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ อุปสรรคที่เข้ามาไร้ความหมาย ในข้อดูหน่อย ว่า อุปสรรคที่เข้ามาเนี่ย จะไร้ความหมายเพราะอะไรบ้าง กระโดดเลยเหรอ อื้อหือ มา อุปสรรคที่เข้ามา จะไร้ความหมาย เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับ หนึ่งเลย คุณ จะได้รับการช่วยเหลือครั้งสำคัญเสมอ จะได้รับโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีเสมอนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มีแต่คนดีเท่านั้นนะที่ได้ คนที่อยู่ในศีลในธรรมเท่านั้นนะครับที่ได้ ทำอาชีพสุจริตอยู่ในศีลในธรรม ทำสิ่งที่ถูกต้องมาเสมอ ทำดีมาตลอดนะครับ ถึงจะได้ ซึ่งมันก็ชื่นใจจริงๆ มันแสดงว่า ความดีที่ทำมานะครับ ความดีที่ทำมานั้นไม่เคยสูญเปล่านะ ก็นี่ คุณได้รับความเมตตานะครับ คุณได้รับความเมตตาจากผู้คน ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่ส่งออกความเมตตา ส่งออกความปรารถนาดี ส่งออกมิตรภาพดีๆให้กับผู้คนเช่นกันนะครับ คุณเลยมีกัลยาณมิตรนะ นี่แหละสิ่งหนึ่งที่จะทำให้อุปสรรคที่เข้ามามันไร้ความหมายนะครับ ต่อให้หนักมันก็ต้องทุเลาลง เพราะว่าได้รับความเมตตาจากผู้คน แล้วก็คุณมีกัลยาณมิตรที่ดีที่เก่งนะครับ คุณเก่งแค่ไหนกัลยาณมิตรของคุณก็เก่งพอๆกันนะครับ แต่เก่งคนละเรื่องนะ พอพวกคุณรวมตัวกัน พอพวกคุณช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ย มันส่งเสริมกันไปในทางที่ดีนะครับ พากันได้ดีไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะผ่านอุปสรรคที่มี ไปด้วยกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ยากเกินไปเลยนะ แล้วก็นี่ ทำยังไงได้อย่างนั้น ถ้าสร้างเหตุปัจจัยที่ดี สร้างเหตุปัจจัยเพื่อความสำเร็จยังไงก็สำเร็จนะครับ ต่อให้มีอุปสรรคเข้ามาแค่ไหน แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างให้เต็มที่ เพื่อความสำเร็จเพื่อผลลัพธ์ที่ต้องการนะนะ ได้แน่นอนครับ ทำได้แน่ๆ พยายามเท่าไหร่ก็สำเร็จเท่านั้นเลย สำเร็จเท่าที่พยายามนั่นแหละครับ แล้วก็ใบนี้อย่าล่ำไรนะครับ ขอแค่ไม่ล่ำไรนะ ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ ทางนี้เป็นไปไม่ได้ก็ไปทำทางอื่นนะครับ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ไม่ล่ำไรนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาก็ไปทำอย่างอื่น นะครับ มันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่เสียเวลาเวลา บางทีเราพลาดโอกาสดีๆไปเพราะว่ามัวแต่ล่ำไรกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะมันไม่ได้อีกแล้ว ไม่ได้ก็ไม่เอาสิ ไปเริ่มใหม่นะครับ ไปทำอย่างอื่นนะ แล้วก็ ใบนี้ความรับผิดชอบที่สูงนะครับ ความรับผิดชอบสูง make sense นะ รู้สึกว่ามันก็ make sense อยู่นะ ทุกอุปสรรคที่ท้าทายเข้ามาในสิ่งที่เราทำ มันก็ต้องใช้ความรับผิดชอบนี่แหละ ในการฝ่าฟันไป ถ้าไม่มีความรับผิดชอบ เจออุปสรรคหน่อย ท้อ วางนะครับ อ้าว แทนที่ว่าปลายทางจะได้ดีกลับกลายเป็นไม่ได้อะไรเลยซะงั้น เพราะว่าทิ้งโอกาสนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ไพ่ใบนี้ขึ้นมาให้คุณ คุณมีความรับผิดชอบมากพอนะครับ ต่อให้อุปสรรคที่ว่าจะทำให้คุณท้อแค่ไหนในบางวันนะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีความรับผิดชอบมากพอที่จะฝ่าฟันเรื่องนี้ไปได้ ทำเรื่องนี้จะลุล่วงได้นะครับ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ทำอะไรก็ทำได้นั่นแหละ ภาระความรับผิดชอบหนัก ก็รับผิดชอบได้หมดนั่นแหละ บ้านรถที่ดินหรืออย่างอื่นที่มันหนัก สำหรับคุณนะคุณรับผิดชอบได้อยู่แล้วนะครับ คุณมีความรับผิดชอบสูงพอ มั่นใจตัวเองได้เลยนะ แล้วนี่ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู แล้วก็ตัวเอง ก็เป็นคนที่เป็นผู้ให้นะครับ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับ สิ่งเหล่านี้วนอยู่อย่างนี้นะครับ วนอยู่กับเรื่องแบบนี้นะครับ คุณช่วยผู้คนโดยไม่หวังผลตอบแทน คุณก็ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูแบบแปลกๆเช่นกัน มาไงวะ อยู่ดีๆก็ ถูกช่วยเฉย อยู่ดีๆโอกาส มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนมา support เฉยเลย นะครับ ก็เป็นอานิสงส์จากที่คุณช่วยคนโดยไม่หวังผลตอบแทนนั่นแหละ ช่วยกันไปช่วยกันมานะครับ มันเริ่มเห็นผลตั้งแต่คุณมอบสิ่งดีๆให้ผู้คนแล้วนะ การที่คุณได้รับความเมตตาจาก ผู้คนหรือผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ใช่อะไรนะ ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่ส่งมอบความเมตตาความปรารถนาดีให้กับผู้คนมาเสมอเหมือนกันนะครับ ช่วยกันไปช่วยกันมานะครับ ใบนี้ก็โอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดี โอกาสได้รับการช่วยเหลือครั้งสำคัญนะครับ เนี่ยมันมาจากการที่คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับผู้คนทั้งนั้นนะครับ เรามีน้ำใจเราช่วยผู้คน ผู้คนก็ช่วยเราเหมือนกันนะ ใบนี้ ความอดทนที่สูงกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับ มนุษย์ทั่วไปมีความอดทนอยู่ที่ ร้อย เราต้องมีความอดทนอยู่ที่ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ทำไมต้องสูงขนาดนั้น เอ้า ก็คุณจะเป็นคนที่ รับผิดชอบได้ทุกเรื่องใช่ไหม เพราะฉะนั้น ความรับผิดชอบที่มันหนักกว่าคนทั่วไปจะรับไหว คุณก็ต้องใช้ความอดทนที่สูงกว่าคนทั่วไปเช่นกัน เพื่อที่จะรับผิดชอบสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่นะ ไพ่บอกว่า หนักแค่ไหนคุณก็เอาอยู่ ในขณะเดียวกันจะไปเอาอยู่กับทุกเรื่องนะคุณก็ต้องมีความอดทนที่สูง มากๆเช่นกันนะครับ อ่ะใบต่อมาใบต่อมา ที่พยายามอยู่เนี่ย ต่อให้ตึงมือแค่ไหนก็ต้องพยายามนะครับ ตึงแค่ไหนหนักแค่ไหนก็ต้องพยายาม วันนี้ว่าตึงแล้วอยู่ดีๆมีอะไรเข้ามา ให้ต้องตึงกว่าเดิม ก็ต้องทำต่อนะครับก็ต้องทำไปจนรู้เรื่องนะครับทิ้งไม่ได้นะครับ อยากสำเร็จทิ้งไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณเจออุปสรรคเรื่องนี้ตึงมือมากกว่าเดิมนิดนึงแล้วคุณทิ้งเลยก็คือจบกันเลยนะ จบกันเลยไม่เห็นผลเลยนะครับแต่ถ้าคุณสู้ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เป็นไร ตึงมือกว่านี้ฉันก็ทำอืม ฉันจะทำให้มันลุล่วงไปนะครับฉันจะทำให้มันสำเร็จนะสิ่งนี้ ถ้าเลือกที่จะทำนะผลลัพธ์ที่ได้คือ ที่คุณคิดไว้ว่า อยากจะได้สักร้อยหนึ่งนะ คุณจะได้มากกว่าร้อยนะครับ ก็คือผลลัพธ์นะมันดีกว่าที่คุณคิดไว้เยอะนะครับ แล้วก็ไปนี้ ความคิดที่จะก้าวหน้านะครับ ความปรารถนาที่จะก้าวหน้าในชีวิตนะครับ ความทะเยอทะยานที่จะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าทำธุรกิจก็อยากจะค้าขายให้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ ถ้าทำงานประจำก็อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือนผ่านโปรได้อะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ สิ่งเหล่านี้ขาดไม่ได้เลยนะ มนุษย์คนหนึ่งเลยนะ โดยเฉพาะผู้ชายนะ โดยเฉพาะผู้ชาย ถ้าไม่มีความทะเยอทะยานเนี่ย ไม่มีใครเอานะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะเป็นผู้นำครอบครัวได้นะครับ ถ้าไม่มีความทะเยอทะยาน ถ้าไม่มีความอยากก้าวหน้านะครับ ถ้าความทะเยอทะยานคุณต่ำเกินไป คุณจะโดนคำนี้ คุณจะโดนผู้หญิงพูดใส่ว่าอย่างนี้ โอ้โห ทำไมพี่ไม่ไปบวชซะ เนี่ยโดนประจำนะครับ ช่วงที่เป็นคนสมถะนะ ช่วงที่ ช่วงที่แบบว่าติ่มๆอ่ะ ทำตัวติ่มๆน่ะ ทุกคนจะโดนนะ ผู้ชายทุกคนจะโดนเลย ไม่เชื่อทุกวันนี้ลองไป ลองไปพูดสถานการณ์ที่ว่าทำไมต้องไปดิ้นรนอะไรขนาดนั้น เครียดเกินไปหรือเปล่า ดิ้นรนอะไรขนาดนั้น ไปพูดต่อหน้า ผู้คนที่เขากำลังกระตือรือร้นที่จะทำมาหากินดูสิ คุณจะโดนประโยคนี้ตอบกลับมาเลย โอ้ ทำไมไม่ไปบวชซะล่ะ นะครับ นี่คือความจริงนะครับ เออ นั่นแหละ จริงๆต้องจะบอกว่ามัน มันคือความจริงจริงๆนะ ต่อให้เราจะในใจเราอ่ะจะปรารถนาความสงบสุข ในใจเราจะปรารถนาชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ แต่ว่าชีวิตที่เรียบง่ายที่คุณอยากได้นะก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างเช่นกันนะ คุณต้องมีพร้อมทุกอย่างอ่ะ คุณถึงจะสามารถเรียบง่ายได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกมีครอบครัว อันเนี้ยคุณพูดเองเออเองไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้ามีลูกถ้ามีครอบครัวมีภรรยาเนี่ย พูดเองเออเองไม่ได้ด้วยว่าอยากสมถะ ถามลูกถามเมียหรือยังนะครับ ดูหรือยังว่าลูกกับเมียอยู่ยังไงทุกวันเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความทะเยอทะยานอยากที่จะก้าวหน้านะครับ ต้องสู้ตลอดชีวิตนั่นแหละ ชีวิตนี้ทั้งชีวิตนะครับ จนกว่าจะทำไม่ไหว ต่อให้คุณเกษียณแล้วคุณคิดว่าคุณมั่นใจแล้วว่า เออ ฉันอายุครบเกษียณแล้ว ฉันจะวางมือ วางมือไม่มีอยู่จริงนะครับ วางมือไม่มีอยู่จริง คำว่าวางมือของคุณเนี่ย ถึงคุณจะสบายใจเรื่องการเงินสุดท้าย คุณก็ต้องมาหยิบมาจับอะไรสักอย่างอยู่ดีนะครับ เพื่อที่จะให้ชีวิตบั้นปลายวัยเกษียณของคุณมันถูกเติมเต็มนะครับ นั่นเลย มีความทะเยอทะยานอยากเข้าไว้นะครับ ขอให้มีความทะเยอทะยานอยากให้มีชีวิตที่ดีเข้าไว้นะครับ ทุกคนเลย นะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ คนที่เป็นผู้ชายเนี่ยต้องจะย้ำเป็นพิเศษว่า ความทะเยอทะยานอยากจะก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้ ต้องมีและต้องชัดเจนด้วย เพื่อที่ว่า คุณจะได้ดูเป็นผู้นำ เพื่อภาวะความเป็นผู้นำ เพื่อการที่คุณจะได้เป็นผู้นำในอนาคตนะครับ คุณไม่ใช่คนที่จะเป็นคนธรรมดาได้แล้ว เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาในชีวิตคุณต้องก้าวหน้านะครับ ตามดวงของคุณนะ เพราะฉะนั้นความทะเยอทะยานเนี่ยเหมาะสมกับคุณที่สุดนะครับ ขาดไม่ได้ อย่าขาดเรื่องนี้นะ ใบนี้ เรียนรู้ ข้อคิดที่ได้จากความผิดพลาดในอดีต ก่อนหน้านี้เคยพลาดอะไรไปอ่ะ แล้วได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง อืม นะครับ ก่อนหน้านี้เสียไปเท่าไหร่ ไม่ว่านะ แต่ว่าเสียไปเท่าไหร่ที่ว่านะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เอาข้อคิดนั้นมา พัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ที่แน่ๆคุณจะไม่เจ็บซ้ำเรื่องเดิมแน่ๆนะครับ คุณจะไม่เสียรู้เรื่องเดิมแน่ๆนะครับ ตามนี้นะ อุปสรรคที่เข้ามาจะไร้ความหมาย เพราะอะไรบ้าง ก็คุณจะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับโอกาสการพลิกร้ายกลายเป็นดีเนาะ ความพยายาม ความขยันของคุณ ความทุ่มเทของคุณ ทุ่มเทเท่าไหร่ก็สำเร็จ เท่ากับที่คุณทุ่มเทนั่นแหละนะครับ ความไม่ล่ำไร ไม่ได้ก็ไม่เอาไปทำอย่างอื่น ความรับผิดชอบ ที่สูงจัดๆนะครับ ความอดทนที่สูงจัดๆนะครับ ความรับผิดชอบอีกแล้ว ไม่ทิ้ง ความรับผิดชอบ ไม่ทิ้งงาน ไม่ทิ้งภาระ ต่อให้มันจะหนักแค่ไหน ต่อให้จะตึงมือแค่ไหนก็ไม่ทิ้งนะครับ ความทะเยอทะยานอยากจะให้ ชีวิตก้าวหน้าได้ดีกว่าเดิม แล้วก็การพัฒนาตัวเอง การปรับปรุงตัวเองจากข้อผิดพลาดที่เคยผ่านมา สิ่งเหล่านี้นะครับ จะทำให้อุปสรรคที่เข้ามาไร้ความหมายเลยสำหรับคุณนะครับ ถ้าคุณมี สิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าถามหาคนช่วย ถ้าคิดว่าถ้าไม่ไหวขึ้นมาจะมีคนช่วยไหม มี มีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีด้วยแหละนะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ในขณะเดียวกัน ส่วน ของตัวคุณเองเนี่ย คุณก็ต้องพยายามทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ ไม่ล่ำไร มีความรับผิดชอบ มีความอดทน ไม่ทิ้งงาน ไม่ทิ้งภาระนี้นะครับ แล้วก็มีความทะเยอทะยานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ปรับปรุงตัวตลอดเวลา รวมๆกันแล้วทั้งคุณที่เก่งขึ้น ทั้งคุณที่เป็นแบบนี้ แล้วก็ ดวงที่จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอย support มีการช่วยเหลือครั้งสำคัญ มีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีขนาดนี้นะครับ ควบคู่กันไป ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ไม่ว่าอุปสรรคแบบไหนนะ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ อืม เนี่ย ขนาดไพ่ยังอวยพรให้คุณเลยนะครับ ไพ่บอกว่าคุณจะมีได้ทุกอย่างนั่นแหละ ความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงในชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ เป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกได้ เป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้ สร้างบ้านก็สร้างได้นะครับ มีทุกอย่างนั่นแหละ สมบูรณ์ทุกอย่าง มั่นคงด้วยนะ มั่นคงทั้งการเงิน ทั้งชีวิตนะครับ แล้วก็ มีสังคมที่ดีนะครับ มีสังคมที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี ทำได้ทุกอย่าง แม้ต้องทำคนเดียวนะครับ ต่อให้ต้องทำคนเดียวก็ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะ แล้วก็ใบนี้ ถ้าติดขัดอะไร ขอแค่ เข้าหาคนที่เขามีความรู้นะครับ ขอคำชี้แนะ ขอคำแนะนำนะครับ อย่างเคารพนอบน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เกียรติ แล้วก็สุภาพเรียบร้อย ผู้คนเหล่านี้นะครับ ผู้คนเหล่านี้จะแนะนำแบบไม่กัก ถ้า support ได้ก็ support อย่างเต็มที่เช่นกันนะครับ ถามว่าในคลิปนี้คุณจะรับการ support ไหม ถ้าเขา support ถ้าคุณตึงมือจริงๆไม่ไหวจริงๆ คุณก็อาจจะรับการ support นะ แต่ถ้าช่วงที่คุณไม่ได้ตึงอะไรอ่ะ คุณน่าจะไม่รับนะครับ คุณน่าจะไม่รับการ support นะ คุณน่าจะเอาแค่คำแนะนำอย่างเดียว เพราะว่าการที่ให้ใครสักคนเข้ามา หยิบมาจับช่วยเหลือความรับผิดชอบของคุณเนี่ย ถ้าคนคนนั้นน่ะ ไม่ได้เก่งมากกว่าคุณ หรือเก่งเท่าคุณ หรือแบบว่าคิดเหมือนกันจริงๆอ่ะ มันจะทำให้คุณอึดอัดซะมากกว่านะครับ จะทำให้คุณอึดอัดเกะกะคุณซะมากกว่า หนักก็จริงนะ ตึงมือก็จริง แต่ยังไงก็ชอบลุยเองนะครับ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะนะ อืม ต้นถึงได้บอกไงว่าเออ บางทีเขาอาจจะ support คุณด้วยถ้าเกิดว่าเขา support คุณได้นะครับ แต่ก็ต้องมาติดอีกอย่างนึงอีกแล้วว่า คุณจะรับการ support หรือเปล่านะ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย ฉายเดี่ยวจะ รู้สึกดีกว่า ให้คนมาช่วยนะไพ่ไหมนี่ <laughs> ตามนั้นนะครับ มาถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากับ Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นเนี่ยก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้นะ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทานนะครับชื่นใจชื่นใจแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ